อือหือมาถึงก็ยิงกระนาวเลยครับเดี๋ยวขอดูหน่อยครับโอ้ทางเราสูสีอยู่นะครับกับทางเขา โอเค เอ้ยยิงไม่โดนสักนัดเลยวะ โอเคได้นัดหนึ่งนะครับแตกไปแล้วนะครับ โอ้ยมาไงเนี่ยเฮียมาไงเนี่ยฮัลโหล ได้ช่วยเหลือไปนะครับอุ้ยอุ้ย แตกไปดิ เฮ้ย โอ้โหไม่เห็น แอดเยอะจังวะด่านนี้ยากนะครับ กว่าจะเก็บได้แต่ละจุดนี่บอกเลยยากลำบาก หนึ่งสองสาม อ้าถึงไหมอือหือนึกว่าจะไม่ถึงแล้วนะครับ เฮ้ยใครยิงกูวะไอ้เหี้ยแม่งมีเครื่องพ่นด้วย โอ้โห โอฝัดขึ้นได้แล้วนะครับ กันกันให้ดีกันให้ดีพ่อหนุ่มเอ้ยเอ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มแอดแอดแอด นี่ไงโยกหลบเป็นไง อ้าแตก มันยังจะเห็นอีกเนาะ แทงแทงเก็บไปดีแล้วเดี๋ยวหมอยิง support ให้ หมอจะร่วงก่อนปะเนี่ย พอแล้วครับ อุ้ยโดนอะไรวะไบโอเข้าเหรอขึ้นทางนั้นก็ได้นะเอาบาฟูก้ายิงขึ้นทางนั้นก็ได้นะพูดถึง เอ้ยแตกแตกไหม Headshot. โอเค มา ดูดูให้ทีดูให้ทีดูให้ที อ้า โดดดึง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  มันอยู่ไหนวะผมไม่เห็นนะหนึ่งสองสามไป อ้าวเจอแล้ว ยืนนิ่งเป็นดองตีนเลยนะ นะ เราขึ้นจุดนี้ยึดได้ก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องหวังอะไรมากมาย เหมือนทางเขาจะหลุดหรือเปล่าเฮ้ย คุณว่าโดนปะ โดนดิแล้วจุดนี้แต่ไม่แตกนะครับ แอดเขาอึดจังวะ มันน่าจะขึ้นมานะอ้านไงผมว่าละเราสู้เบโอไม่ได้จริงครับแม่งแหลกจริง หนึ่งสองสาม ไหนแอดมึงอยู่ไหนแอด เอาวะล่ะมึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิอ่าเกือบแตกเห็นไหมไม่เอาแล้วครับพี่ ดูดูก่อนดูดูก่อนดูดูก่อน อุ้ยอุ้ยล่วงไม่น่าเล่นเลยกู ไม่น่าไปเล่นกับมันเลยใครจะไปรู้วะแม่งไอ้พวกนี้ชอบแต่งตัวเหมือนแบบ คนเริ่มเล่นแรกๆอะนะ แต่ที่ไหนได้แม่งของโคตรเข้มเลย ปะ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  โอ้ยแตกแตกนั่นไงผมชอบพลาดตรงที่ว่าชอบมองแป้นพิมพ์อ่ะมันยังไม่ชินนะกับปุ่ม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ้า อย่าแตกนะอย่าแตกนะ แตกไปดิเออ โดนไปแล้วทีนึงฮัลโหล เสียงเก็บเหรียญไหมวะ อ้า ไอ้เหี้ย ไม่ได้จริงๆว่ะแอดเก็บบนหน่อยได้ไหมครับฮัลโหล อืมแตกวะ ได้เขาแตกผมก็แตกครับนะจุดนี้ครับได้ อุ้ย อุ้ย ดับงงงง อะไรครับเนี่ยตัวกูเปราะบางยังวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคงปิวแล้วมั้งเนี่ยกูว่า อ้า ไอ้ยี่นี่แม่งเครื่องพ่นอีกแล้ว อยากเปลี่ยนมาเล่นแอดมากเลยตอนเนี้ย เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมีการโหวตออกจากการต่อสู้นะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับ ถึงเขาจะเล่นไม่ดียังไงแต่เราไม่น่าจะควรโหวตเขาออกนะครับ ไม่น่าโหวตออกนะครับ ดีครับไม่สำเร็จครับปล่อยไว้อย่างนี้แหละเล่นเล่นสนุกสนานนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับแพ้ก็เริ่มเล่นใหม่แค่นั้นแหละเนาะ <laughs> ดับอันหับ มันน่าจะมีปืนแบบปืนกลแบบใส่ scope แล้วยิงอย่างเงี้ยจะจะดีเลยนะ ปืนใส่ scope แล้วยิงอ่ะแม่นยำเลยนะ นี่แตกไหมวะแตกนะแตกแตกโน้จะไม่แตกแล้วนะจะชนะแล้ว หลบหลบหลบในถังก็ดีนะ มึงยิงจังวะฮัลโหลโอ้ย โอ้ย เอาเลยจะทำอะไรเชิญเลยแพ้คุณ ทำอะไรมึงเชิญเลยชนะไป สู้ไม่ได้จริงๆโอ้โหทางผมแม่งออกกันกันเต็มเลย ไอ้เหี้ยตอนแรกจะชนะแม่งเสือกออกกัน โอ้ ยากว่ะเขาคุมเกมแล้วว่ะ ทีมผมไปไหนหมดวะ โอ้เล่นอยู่ในบ้านนี่นะ ยากว่ะยากว่ะที่จะทำเกมกลับมานะครับ ทางเราแม่งแบบไม่สู้แล้วอะท้อแล้วอะ แต่แท้งเราก็สู้อย่างเต็มที่ครับสุดความสามารถจริง ชื่นชมนะครับคนที่อยู่ณตอนนี้นะครับเอามีคนเข้ามาแล้วอะ มันมาข้างๆไหมวะผมผมรอแบบมันมาเก็บหีบอะแล้วผมจะใส่เลยอะ เฮ้ยหรือมันเก็บไปแล้ววะ เฮ้ยมันเก็บไปแล้วอะ อืมจะยิงวะหน่อยแพ้แล้วครับ ไม่น่าทันแล้ว ไม่ทันจริงๆตอนแรกเหมือนจะชนะนะครับมาอย่างดีงามสมตันเลยนะครับแต่กลับแพ้นะครับ <laughs> โอเคไม่ว่าการมีแพ้มีชนะครับแต่บางครั้งก็แพ้เยอะเกินนะครับ โอเค เปิดได้ปืนไหมไม่ได้ครับ จะเวลห้าแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวครับแค่เอื้อมมือนะครับเมื่อกี้เราได้ของไหมไม่ได้นะครับ ไอคนออกเสือกได้ครับคนที่แม่งอยู่เล่นจนจบเสือกไม่ได้นะครับ โอเคไม่ว่ากันนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน